ใครไม่แหกกูแหกตัวเองก่อนเลยค่ะ มาตรวจสารประหลอดตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ คือถ้าตรวจแล้วขึ้นสีชมพูนี่กูวิ่งก่อนเลยนะคะ คนแรกก็มันใช้แล้วเห็นผลแล้วหน้าขาวมากกูคิดในใจโรงงานแม่งแอบใส่ประหลอดให้กูหรือเปล่าวะ เพื่อความสบายใจของทุกคนตรวจเองเลยค่ะวันนี้
อ่ะทำตามขั้นตอนนะคะ ก่อนอื่นเลยตักครีมมาวันนี้แบบแกะกระปุกใหม่เลยนะเนี่ย
แล้วก็ทำการหยดสารทดลองลงไปในครีมนะคะ เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ ห้า นาที
หากครีมเปลี่ยนเป็นสีชมพูแสดงว่าในตัวครีมมีสารประหลอดเจือปนอยู่นะคะ และนี่คือหลังจากที่ทิ้งไว้ ห้า นาที เนื้อครีมไม่เปลี่ยนสีเลยนะคะ เนื้อครีมยังคงสภาพสีเดิม คือขออนุญาตตัดคลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปใครอยากได้คลิปเต็มทักมาขอพี่ได้เลยนะคะ
ไม่พบความเป็นกรดนะ
บอกเลยว่าเราอยู่ในยุคไหนแล้ว ครีมดีๆไม่จำเป็นต้องใส่สารประหลอดสารสเตียรอยด์ก็หน้าขาวใสได้จริงนะคะ บอกเลยว่าครีมตัวนี้ไม่มีสารอันตรายเจือปนในครีมแน่นอน